สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CRYPTO WEEKLY REPORT โดยบล. Trinity วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่คิม
ก็เรียกได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวของเหรียญคริปโตเคอเรนซีอย่าง บิทคอยน์ แล้วก็เหรียญตัวอื่นนะคะที่ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นลงเป็นรถไฟเหาะเลยเนาะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีข่าวที่ทำให้แบบว่าราคาขึ้นลงแล้วก็ผันผวนอีกเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยเรามาเริ่มต้นที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะทาง เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศล้มละลายออกมาใช่ไหมคะก็ตอนนั้นเนี่ยส่งผลทำให้ราคาเหรียญใหญ่อย่าง บิทคอยน์ เนี่ยร่วงลงไปกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เอ้ย หกพัน ดอลลาร์นะคะแต่ว่าในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่มีการ Twitter ของคุณ ซี ซี แล้วก็ อีลอน มัสก์ นะคะก็ส่งผลทำให้ราคา บิทคอยน์ เนี่ยพุ่งขึ้นกลับมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ค่ะซึ่งเหตุผลที่ทำให้ราคาขึ้นนะคะก็เนื่องมาจากว่าทางคุณ ซี ซี แล้วก็ อีลอน มัสก์ เนี่ยได้มีการโพสต์ Twitter ค่ะว่าทาง Binance จะเปิด เอ่อ การจัดตั้งกองทุน อุตสาหกรรมเพื่อการฟื้นฟูของ เอ่อ คริปโตเคอเรนซีนะคะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการช่วยเหลือนะคะโครงการคริปโตเคอเรนซีต่างๆที่มีขนาดใหญ่ค่ะแต่ว่าประสบกับวิกฤตสภาพคล่องนะคะซึ่งหลังจากที่มีการ Twitter ออกมาเนี่ยก็ส่งผลทำให้ราคา บิทคอยน์ เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะทางนี้เนี่ยก็ยังมีเหรียญเอาคอยตัวอื่นนะคะยังราคาสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะอย่าง Ethereum นะคะที่มีราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนเอ่อ Binance Coin นะคะก็มีราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เหรียญ Solana ค่ะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เหรียญ Matic เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้นะคะเอ่อทางคุณ ซี ซี แล้วก็ Seller ค่ะเขายังมีการแนะนำนักลงทุนถึงเคสนี้ว่าแบบเอ่อในกรณีที่เขาประกาศล้มละลายใช่ไหมว่าให้นักลงทุนเนี่ยไปเอ่อนำตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไปเก็บในตัว wallet ส่วนตัวนะคะให้เพิ่มมากขึ้นค่ะเพื่อเลี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงจาก exchange นะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นค่ะเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้ตัว self custody นะคะหรือว่ากระเป๋าเก็บเหรียญส่วนตัวเนี่ยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับสกุลเงินของนักลงทุนที่ถืออยู่นั่นเองค่ะน้องปอน
ครับ พี่คิมครับมาในข่าวที่สองนะครับ ซี ซี จับมือ Vitalik พัฒนา Proof of Reserve หวังช่วยคริปโตทวงคืนความเชื่อมั่นจากนักลงทุนครับ โดยฉังเผินเจ่า ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Binance เปิดเผยว่ากำลังร่วมมือกับ Vitalik Buterin ผู้สร้างเหรียญ Ethereum ในการออกแบบและใช้งานระบบ Proof of Reserve เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือตลาดคริปโต โดยมี Binance รับหน้าที่เป็นหนูทดลองรายแรก ซึ่ง Proof of Reserve คือกลไกยืนยันสินทรัพย์ที่บริษัทหรือโปรเจกต์นั้นๆ ถือครองอยู่ ว่ามีการถือครองสินทรัพย์จริงตามปริมาณหรือมูลค่าที่ระบุหรือไม่ โดยเฉพาะกับโปรเจกต์ที่เป็นระบบ Centralized เพื่อป้องกันการถือครองเท็จ และการลักลอบโอนย้ายจากบุคคลภายใน โดยไม่เปิดเผยให้สาธารณะทราบ โดยการที่ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสินทรัพย์ของโปรเจกต์ได้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถพิจารณาความเชื่อถือ ความมั่นคงของโปรเจกต์ได้มากขึ้น และสามารถปฏิบัติตัวได้ทันท่วงทีถ้าหากพบว่าผู้ให้บริการรายดังกล่าวกำลังอยู่ในความเสี่ยงครับ
อืมก็เรียกได้ว่าเขาก็ทำออกมาเพื่อป้องกันเนาะป้องกันนักลงทุนไม่ให้สูญเสียไปมากกว่านี้นะคะเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ
ครับ
หลังจากที่ราคาของ บิทคอยน์ แล้วก็เหรียญอื่นข่าวในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่ามีความมีผลกระทบแล้วก็ทำให้ผันผวนมากพอสมควรนะคะ ส่งผลทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นักลงทุนเนี่ยแห่ถอน บิทคอยน์ ออกจากเว็บเทรดนะคะ สูงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งเกิดจากความกังวลกังวลที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในหมู่ผู้ใช้งานเกี่ยวกับในเรื่องของความปลอดภัยของเงินทุนค่ะ หลายคนก็หลีกเลี่ยงการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลเอาไว้กับเว็บเทรดนะคะ แล้วก็หันมาใช้ wallet ส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งการถอนเนี่ย รายการต่อวันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น รายการนะคะ โดยเฉลี่ยต่อชั่วโมงอยู่ที่ สามพัน รายการค่ะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็เชื่อมโยงกับปริมาณสำรองของ บิทคอยน์ นะคะ ที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ จากแพลตฟอร์มการซื้อขายหลักๆนะคะ ทั้งสิ้นกว่า สามสิบแปด เว็บเทรดนั่นเองค่ะ
ครับในข่าวที่สี่นะครับ เราลองมาดูในส่วนของ BlockFi บ้างนะครับพี่คิม โดย BlockFi เตรียมยื่นล้มละลายบทที่ สิบเอ็ด ตามรายงานของ Wall Street Journal ครับ โดยบริษัทยังวางแผนที่จะดำเนินการปลดพนักงานออกอีกด้วย ตามที่บุคคลที่คุ้นเคยกับกระบวนการนี้กล่าว โดยก่อนหน้านี้ BlockFi กล่าวว่าจะยังคงหยุดการถอนเงินต่อไป โดยอ้างผลกระทบจาก เอฟ ที เอ็กซ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง BlockFi ได้มีการลงนามในข้อตกลงสินเชื่อกับ เอฟ ที เอ็กซ์ ยู เอส เมื่อต้นปีต้นปีนี้ และนับตั้งแต่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มล่มสลาย BlockFi ก็ประสบปัญหาในการดำเนินธุรกิจต่อเนื่อง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฟลอวี มาเควส ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ BlockFi ได้กล่าวบน Twitter ว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งหมดของบริษัทยังใช้งานได้ และการถอนเงินกำลังดำเนินการอยู่ โดยมาเควสยังกล่าวด้วยว่าวงเงินสินเชื่อของ BlockFi มาจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ยู เอส และ BlockFi จะเป็นองค์กรอิสระจนถึงเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างน้อย กรมคุ้มครองการเงินและนวัตกรรมของรัฐแคลิฟอร์เนียได้ระงับใบอนุญาตให้กู้ยืมของ BlockFi เนื่องจากหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐกำลังอยู่ระหว่างสอบสวน ซึ่งการระงับจะมีผลอย่างน้อย สามสิบ วันครับพี่คิม
อืมถ้าเราเห็นถึงข่าวของผลกระทบแล้วเรามาดูในฝั่งของข่าวที่แบบว่าพอที่จะทำให้แบบนักลงทุนใจชื้นได้บ้างนะคะ กับฝั่งของ Polkadot ค่ะ ที่จำนวนกระเป๋าเงินใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นบนเครือข่ายนะคะ มากกว่า สอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จากจำนวนบัญชีการใช้งานนะคะ ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บัญชีนะคะ อยู่ที่ เอ่อ สี่พันห้าร้อยสิบหก บัญชีค่ะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการไหลออกของสภาพคล่องของกระดานเทรดแบบรวมศูนย์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความก้าวหน้าค่ะ จากผลของเอ่อการปรึกษาหารือนะคะ มากกว่าถึง สาม ปีค่ะ กับคณะทำงานของสำนักงานกลตนะคะ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็หน่วยงานการกำกับดูแลระเบียบอื่นๆนะคะ แล้วก็อีกทั้งคู่แข่งของ Polkadot เองเนี่ยก็ล้มเหลวในเรื่องของการอัปเกรดนะคะ ทำให้เอ่อ Polkadot เนี่ยกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้จำนวนของกระเป๋าเงินบนเครือข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ นอกจาก Polkadot ที่ขึ้นนะครับ ราคาของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หลังผู้พิพากษาอนุมัติบทสรุปในคดีระหว่าง Ripple กับ เอส อี ซี ครับ โดยหลังจากที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีได้ผ่านความผันผวนในตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สินทรัพย์บางส่วนเริ่มแสดงสัญญาณการฟื้นตัวโดย เอ็กซ์ อาร์ พี ได้กลายเป็นผู้นำ altcoins อื่นๆ เนื่องจากเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง วัน หลังหลังได้รับอิทธิพลจากรูปคดีเชิงบวก ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ และ Ripple Labs สิ่งนี้ทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี กลายเป็นโทเค็นอันดับที่ สอง ที่มีการเพิ่มขึ้นรายวันมากที่สุด โดยน้อยกว่าโทเค็น Quant เพียงเท่านั้น หากยังดำเนินการด้วยแนวโน้มขาขึ้นดังกล่าวต่อไปเรื่อยๆ นักวิเคราะห์ชี้ว่าโทเค็น เอ็กซ์ อาร์ พี อาจเข้าใกล้เป้าหมายที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ ได้ภายในสิ้นปีนี้ครับพี่คิม
ทีนี้เรามาต่อที่ฝั่งของบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่กรณีการล้มละลายของทั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ และ BlockFi นะคะ ก็ทำให้ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ค่ะ เขาก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ลงทุนใน เอฟ ที เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอฟ ที เอ็กซ์ แต่อย่างใดค่ะ แล้วก็ในส่วนของกรณี BlockFi นะคะ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยก็ได้มีการเข้าไปลงทุนนะคะ ในสัดส่วนที่น้อยค่ะ โดยไม่มีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดของ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะคะ จึงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจของบริษัทแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยในวิกฤตของ เอฟ ที เอ็กซ์ และ BlockFi นะคะ ทำให้มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาคาดการณ์ว่าอาจจะส่งผลทำให้ตลาดหมีของคริปโตเคอเรนซีนะคะ ยาวนานไปจนถึงสิ้นปี หกหก นั่นเองค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยขาดในเรื่องของความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ของการล้มสลายการล้มละลายในครั้งนี้เนี่ยทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะลดลงนะคะ จากในตัวของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขยาวนานนะคะ สิ่งนี้เนี่ยทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีในสถานการณ์ของตลาดนี้เนี่ยอาจจะยืดเยื้อแล้วก็ยาวต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับมาในข่าวสุดท้ายนะครับ Binance และเว็บเทรดคริปโตอื่นๆระงับฝากถอน ยู เอส ดี ซี และ ยู เอส ดี ที บน Solana ครับ โดยเว็บเทรดคริปโตหลายแห่งตอนนี้ได้มีการระงับการฝากและการถอนเหรียญ ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี ที่สร้างบน Solana หลังจากเตรียมถอดเหรียญดังกล่าวออกจากเว็บเทรด ทั้ง Binance โอ เค เอ็กซ์ Bybit BitMEX ไม่ได้มีการให้เหตุผลอะไรมากจากการระงับหรือถอดเหรียญ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที จากบน Solana ออกจากกระดานเทรด ทำให้ชุมชนคาดว่ามันอาจจะเกิดเหตุเกิดจากวิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ ที่สร้างผลกระทบต่อบริษัทใหญ่ๆ เช่น BlockFi และ Genesis ผู้ก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ นายแซม แบงก์แมนไฟร์เป็นผู้สนับสนุนใหญ่ของ Solana หลังจากที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มมูลค่า เอส โอ แอล ก็ร่วงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญแว็บบิทคอยน์ที่อยู่บน Solana ก็ร่วงหนักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบริษัทที่หนุนมูลค่าของเหรียญเหล่านี้คือ เอฟ ที เอ็กซ์ และ Alameda ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้เนาะข่าวก็ยังแบบว่ามีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคะติดตามว่าจะมีบริษัทใดที่ได้รับผลกระทบนะหรือว่ามีข่าวใดนะคะที่ทำให้ราคาเหรียญเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะก็สามารถกลับมาติดตามได้นะคะกับรายการ Crypto Weekly Report โดย บล Trinity ค่ะ
หรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือ YouTube Trinity Security Group ครับ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ